เอ้ยไอ้เปิด ไอ้เปิด ฉันไปบอกคุกอ่ะแล้วทำยังไงให้ติดคุกล่ะ ก็ฉันกินแมวอะ แกกินแมวนี่นะ ทำไมเราเสียงเปลี่ยนอ่ะ เฮ้ยแค่กินแมวนี่นะกินแมวแล้วทำไมถึงติดคุกล่ะ โอ้ฉันเผลอไปกินแมวตำรวจอะติฮะแล้วจะบ้าเราไปกินแมวตำรวจอะ ฉันไม่รู้ฉันหิว ฉันเอามาทำพิซซ่ายำยำ โหนายหิวพิซซ่าไปสั่งพิซซ่าเลยไปนี่ฉันจะขึ้นร้านหน้าร้านให้ดู ว้าวน่ากินว่ะ นั่นนะเอาปืนมาทางไหนเนี่ย เออฉันปล้นตำรวจไปได้เนี่ย เออ ไอ้ป๊าดอย่าไอ้ป๊าดไม่อยู่ ไปเลย นี่ เราจะเล่นอะไรตีกันดีอะ เราคงเล่น อ๋อฉันรู้แล้ว ฟังวิทยุกันไหมล่ะ ไหนเอาวิทยุ นายฉันเปลี่ยนดีแหละ อุ้ย คุณโหดเหรอ อะไรเนี่ยเพลงอะไรก็ไม่รู้ ใช่เพลงอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่า มัน เยี่ยมมากเลย อุ้ย ไอ้ป๊าด ได้ยิงกันทำไม อุ้ยปืนลั่นอ่ะปืนลั่นอ่ะอุ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยไอ้ป๊าด แกยิงกันทำไม โอ้ย โอ้ยวิทยุน่ารำคาญ เอาโอ้ยวิทยุ เออ โอ้ย โอ้ยนี่อะไรติดกระเป๋าฉันมาเนี่ย เฮ้ยมันคืออะไรอะน่าจับจังเลยอะ โอ้ โอ้